มองไปทางไหนก็ AI AI และ AI เต็มไปหมดรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นทั้งข่าว ไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือการใช้ชีวิต ล้วนแล้วแต่มี AI เข้ามาเกี่ยวข้องกันทั้งนั้น ถ้าเรามองย้อนกลับไปใน 4-5 ปีที่ผ่านมาเราอาจจะมีมีมเนาะมีความน่ากลัวอยู่ที่ว่า AI นั้นจะเหมือน Skynet หรือเปล่า เอามาถล่มเอามาสังหารประชากรชาวโลกเราเหมือนในหนังเรื่อง Terminator แต่ต้องบอกว่านะตอนนี้ AI ก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นในหลาย ๆ ส่วนที่เขาเอามาพัฒนาให้เป็นตัวช่วยให้เราทำงานกันได้อย่างง่ายดายมากขึ้น ADBIG เองก็เป็นหนึ่งในนั้นเอา AI เข้ามาช่วยให้ชีวิตดีมากขึ้น กับ 6 ความเจ๋งครับที่ ADBIG เตรียมมาให้ดูกันถึง 6 หัวข้อความเจ๋งของ AI ที่เอามาใช้กับงานของ ADBIG เอามาอำนวยความสะดวกให้มันง่ายขึ้นกับชีวิตประจำวัน จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวตามไปดูกันครับ 1 ครับทำรูป thumbnail ลง YouTube Facebook หลังๆมาฮะ ADBIG ทำภาพ thumbnail ด้วยตัวเองเยอะขึ้นนะครับ เพราะมี AI เนี่ยเข้ามาช่วยแทบจะไม่ต้องจ้างงานเลยนะสำหรับสาย artwork นี่อาจจะเห็นว่าส่งงานพวกหน้าปกเนี่ยไม่ค่อยส่งงานให้เท่าไหร่เพราะว่าทำเองครับ โดยการทำโคตรง่าย ผมใช้ Adobe ลิขสิทธิ์แท้อยู่แล้ว เขาก็มีอัปเดตตามมากันเรื่อยๆ นี่ก็เป็นหนึ่งใน Adobe ที่ผมใช้ประจำคือ Adobe Photoshop เวอร์ชันล่าสุด เขาก็จะมีฟังก์ชันอย่าง Generative Fill Generative Fill คืออะไร Generative ก็คือการสร้างภาพขึ้นมาถูกไหมครับ Fill ก็คือเติมเข้าไป อย่าง background ด้านหลังตอนนี้ในภาพผมใส่เสื้อลิเวอร์พูลจูบตาสโมสรอยู่ข้างหลังมันเป็นบ้านของผมเองรกมากๆ ผมก็จะเปลี่ยนฉากหลังให้เป็นแบบบรรยากาศไซไฟแล้วก็ใส่เทคเข้าไป เพื่อให้เอาไปเป็นภาพใน Facebook ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับหรือเราอยากจะเปลี่ยนสีเสื้อที่เราใส่อยู่ เราจะไม่อยากใส่เสื้อลิเวอร์พูลแบบนี้ เราอยากจะใส่เสื้อแบบอวกาศ หรือใส่เสื้อแบบ space นะ พวกนักบินอวกาศต่างๆ เพื่อให้ภาพมันมีความน่าสนใจ เราก็สามารถเปลี่ยนได้โดยง่าย โดยการลากเครื่องมืออย่าง Lasso Tool ไปครอบตามจุดที่เราอยากให้มันเปลี่ยนนะ ครอบเสร็จปุ๊บ แล้วก็ใส่ตัว prompt เข้าไป มันก็จะเปลี่ยนให้เลยอย่างง่ายดายครับ ซึ่งในการใช้งาน Photoshop ตัวนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยมันได้ก็คือตัวโน้ตบุ๊กครับ อย่างโน้ตบุ๊กที่ผมโชว์ให้ดูอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น ASUS Vivo Core Ultra 9 ช่วยได้เยอะมาก เพราะมันมี AI Boost ในตัวนั่นเองครับ 2. ช่วยทำ Present ไปเสนองานลูกค้าสำหรับการทำงานไม่ใช่แค่การทำงานถ่ายวิดีโอนั่งโต๊ะ บางครั้งผมก็ต้องส่ง proposal ส่งงานที่เป็นตัวไฟล์ไปนำเสนอลูกค้ากับโปรเจกต์ต่างๆ ใช่ไหมครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือทำ PowerPoint ปกติก็จะทำเอง สวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่คิดว่าแบบนี้สวยแล้วแหละ แต่สมัยนี้ AI ช่วยงานเราได้มากครับ อย่างตัวที่ผมใช้อยู่นั้นก็จะเป็นตัว Microsoft Office 365 โดยผ่านโปรแกรม PowerPoint นั่นเอง เห็นแบบนี้นี่คือตัวอย่างง่ายๆให้ดูกันนะครับ ปกติเวลาเราเข้ามาก็จะเป็น template เปล่าๆแบบนี้ แต่เราสามารถใช้ AI กับโน้ตบุ๊กนะครับบน Core Ultra ช่วยให้มันแรงขึ้นได้ด้วยกับฟีเจอร์ดีไซน์นะครับดีไซน์เสร็จแล้วไปที่หัวข้อด้านขวาครับ Designer สำหรับ Designer เนี่ยมันจะ generate ตัวกราฟิกออกมาให้เราใช้งานได้เลย เป็น template สำหรับไปนำเสนอนะทำให้ไปนำเสนอลูกค้าได้แบบ professional และง่ายขึ้น มีตัวภาพที่vivid ขึ้น ดูภาพน่าสนใจขึ้น ดึงดูดให้ลูกค้ามาจ้างงานเราได้ด้วยเช่นกัน 3. ช่วยร่างอีเมลขั้นเทพกันเลย อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ต้องบอกตามตรงเลยว่า ผมเองไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรขนาดนั้นพอสื่อสารได้งูงูปลาปลาถ้าไปเที่ยวโอเค แต่ถ้าเกิดใช้งานแบบจริงจัง ต้องส่งอีเมลไป request ของรีวิวหรือว่าบางทีส่งไปขอแบบของงบอะไรแบบนี้นะ สิ่งหนึ่งที่ต้องมีตัวช่วยตัวนี้สำคัญมากๆครับ เพราะภาษาที่เราพิมพ์ตัวผมไม่ได้เก่งพวกไวยากรณ์เนาะตัว AI จะช่วยเกลาอีเมลเราได้โคตรเจ๋งครับ ผมจะใช้ตัว Copilot ที่ติดมาให้กับ Windows ซึ่งโน้ตบุ๊กในปัจจุบันเนี่ยที่มี Windows 11 เขาก็จะมีตัวนี้มาให้แทบทั้งหมด แล้วก็ใช้ AI บนเครื่องช่วยได้อีกด้วย วิธีการเรียกใช้งานก็ง่ายครับ คลิกไปที่ด้านขวา ที่จะมีสัญลักษณ์ Copilot แบบนี้ หรือจะกด Windows C ก็ได้นะครับ Windows C ก็ขึ้นเหมือนกัน วิธีการง่ายๆ พิมพ์บอกเข้าไปเลยฮะ help me write email เรียบร้อย เดี๋ยว Copilot เขาจะช่วยตอบโต้เราอย่างรวดเร็วเลย หลังจากนั้นเราก็ร่างเมลคร่าวๆ เป็นภาษาที่เราเข้าใจ เขาก็จะช่วยเกลาอีเมลของเราได้แบบ บอกได้เลยว่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับ แล้วเราก็เอาอีเมลตัวนี้มาตรวจทานอีกสักหน่อยก็แล้วกัน ว่ามันเอ๊ะความหมายมันถูกต้องหรือเปล่า เราก็สามารถใช้อีเมลตัวนี้ไปส่งหาลูกค้าได้เลย หรือบางทีเราจะไปเที่ยวเนาะติดต่อโรงแรม ติดต่อทัวร์ต่างๆ ใช้ภาษาอังกฤษแบบนี้ก็ง่ายเช่นกัน หรือ Copilot เองก็สามารถเข้าใจภาษาไทยได้ด้วยนะ บางคนอยากจะหาข้อมูลต่างๆ แบบนี้พิมพ์เข้าไปถามได้เลย อารมณ์คล้ายๆกับ Google เลย หรือบางทีผมอยากจะเปรียบเทียบสเปคการ์ดจอครับ RTX 4060 RTX 3060 ก็เอามาเปรียบเทียบได้ง่ายๆ ให้เขาทำเป็นชาร์ตได้ด้วย เจ๋งมากตัวนี้ Windows Studio Effect ตัวช่วยกล้อง AI Webcam โคตรเจ๋ง อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมใช้เวลาประชุมงานหรือว่า con call ต่างๆ นี่คือฟังก์ชันที่ผมชอบมากเลยคือ Windows Studio Effect นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องเว็บแคมแบบ AI ที่ทำให้เราสามารถโฟกัสที่ใบหน้าเราตอนเรา con call conference ได้ หลายๆคนอาจจะงงว่าไอ้โฟกัสที่ใบหน้าคืออะไร นี่ฮะ Auto Framing สำหรับตัว Auto Framing นั้น จะเป็นเฟรมภาพอัตโนมัตินะครับ เวลากด Enable แล้วเขาจะตามเราไปทุกที่ถ้าเราไม่หลุดเฟรมกล้องนะ ผมไปขวา ผมไปซ้ายเขาก็ตามเรามา หรือจะเป็น eye contact นะครับ เวลาที่เราวิดีโอคอลเวลาที่เราแชทต่างๆ แล้วเราเหลือบไปดู พวกเอกสารหรือเปิดอะไรกันดูเนี่ยระหว่างวิดีโอคอลนะหลายๆคนคงรู้ก็ดีว่าดูอะไร <laughs> ฆ่าเวลากันไป เปิดปุ๊บ ตาเราจะล็อกแรกใช่ไหมตัวนี้เขาก็จะทำให้ตาเราอยู่ตรงกลางตลอดเวลานั่นเอง และอย่างสุดท้ายครับคือ background effect บางทีด้านหลังเรารกๆแบบนี้ มีผ้าม่านมีอุปกรณ์กระจุกกระจิกอยู่ เราสามารถตั้งให้มันเบลอได้แบบ Standard Blur ก็คือจะ เนี่ยเบลอๆแบบนี้เยอะนิดนึง แล้วก็จะเป็น Portrait Blur ก็จะคล้ายกับรูปถ่ายแบบนี้ สามารถ enable ได้ภายใน Windows Studio Effect กันได้เลย และที่สำคัญที่สุดเห็นด้านข้างไหมครับ ตอนนี้หัวข้อ NPU ตรงนี้รันใช้งานด้วย นั่นก็คือเขาใช้พลังการประมวลผลของชิป NPU ใน Core Ultra นั่นเอง ถ้าเกิดเราปิดไป 1 หัวข้อครับ การประมวลผลก็จะลดลงแบบนี้เป็นต้น ดังนั้นนี่ชี้ให้เห็นเลยนะครับว่า NPU มาช่วยในฝั่งของการใช้งานด้านนี้ได้โดยแท้จริงเลย Core Ultra พลังแรงไม่ง้อการ์ดจอแยก ต้องยอมรับเลยนะครับว่า Core Ultra เนี่ยผมเองก็ได้สัมผัสมาหลายรุ่นแล้ว โดยเฉพาะกับโน้ตบุ๊ก Core Ultra ที่ไม่ได้มีการ์ดจอ Discrete แยก ใช้การ์ดจอในตัวอย่าง Intel Arc ก็แรงเพียงพอจะเล่นเกมได้แบบลื่นหัวแตกได้ทุกเกมเลย อย่างตัวผมเองลองกับ MSI Prestige มา เกมระดับ Full HD เล่นได้หมด ต้องบอกว่าสเปคของการ์ดจอเขาห้ามปรามาสจริง ๆ ทำได้ดีมาก โดยเฉพาะกับฟังก์ชันของ XeSS ที่เป็นการ upscale แบบ AI ของทาง Intel เอง ฟังก์ชันนี้ฟีเจอร์นี้มาช่วยในการเล่นเกมได้เยอะมาก ๆ เลยครับ สามารถเลือกปรับได้นะ ไม่ว่าจะเป็นปรับแบบ Ultra Performance Performance Balance หรือ Quality ตามแต่ frame rate ที่เพื่อน ๆ อยากจะได้ หรือตามแต่ความโหดของเกมนั้น ๆ เลยครับ ตัวนี้เจ๋งมาก ๆ เลยสำหรับตัว Intel Arc ที่มาในตัวและเทคโนโลยี AI อย่าง XeSS ครับ อีกหนึ่งอย่างกับการ Stable Diffusion ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเทคโนโลยี AI ในสมัยนี้เนี่ยมีหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้นเป็นเลขาส่วนตัวแบบนี้ช่วยร่างอีเมล หรือแม้แต่ compare ข้อมูลต่างๆ ให้เราเอามาใช้ต่อได้ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจก็คือ Stable Diffusion ครับ เป็นการ generate รูปนะครับที่เราสามารถใช้ภาพของเราเอามาต่อเติมได้ เอาออกมาเป็นภาพที่เหนือจินตนาการเลยก็ว่าได้ เอามาใช้งานต่อในพวกของ Artwork ในพวกของการทำงานกราฟิกต่างๆ ได้อย่างสะดวกมากเลยนะครับ Intel เองเขาก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้กับ AI เหมือนกัน รวมถึงถ้าเอามาควบคู่กับการ์ดจอ NVIDIA ใช้ CUDA ด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ ล่นระยะเวลาการ generate รูปได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะกับการ generate รูป Stable Diffusion ที่เอา Data ข้อมูลไว้แบบออฟไลน์ ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องข้อมูลที่เราจะหลุดออกไป เพราะเราไม่ได้ทำแบบ Cloud Based นะ เราทำเป็นแบบออฟไลน์นั่นเอง ตัวนี้เจ๋งมาก ๆ นี่ก็เป็นทั้งหมด 6 ข้อนะครับ ความเจ๋งของ AI ที่ ADBIG ใช้อยู่จริงในชีวิตประจำวัน ถามว่าฟังก์ชันไหนมีประโยชน์กับ ADBIG มากที่สุดกับ AI เนาะบอกได้เลยว่าทุกฟังก์ชันนะครับ บางทีเราแบบตอบเมลด่วนแบบนี้เนาะบางทีเราคิดคำไม่ออกเว้ย พิมพ์แล้วเกลายังไงมันก็ไม่เพราะอ่ะ เราก็เอาตัว Copilot มาช่วยได้ เกลาตัวข้อความต่างๆ ให้มันดู professional ขึ้น หรือบางทีผมกำลังจะโพสต์วิดีโอทำหน้าปก thumbnail แบบนี้บางทีแหมจะเอา background แบบไหนมาดีนะ ก็ให้ AI ช่วย generate ได้ใส่ตัวหนังสือใส่เทคอะไรแบบนี้ ง่ายๆกันเลยทีเดียว รวมถึงการเล่นเกมเอง บางทีเราเล่นเกมนอกสถานที่หรือเราไม่ต้องการเครื่องที่แรงมาก อย่าง PC Handheld ของ MSI เองที่ใช้ Core Ultra ก็เพียงพอกับการเล่นเกมในปัจจุบันแบบพกพาไปนอกสถานที่นั่งเครื่องบินกันได้แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าโน้ตบุ๊กนะครับหรือแม้แต่ Gaming PC Handheld ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างมามีบทบาทมากๆแล้วนะครับช่วยงานเราได้จริงและ ADBIG เองก็ใช้อยู่ด้วยเช่นกัน อย่างตัวนี้ VivoBook Pro นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กที่น่าสนใจในปัจจุบัน ด้วยตัว CPU อย่าง Intel Core Ultra 9 ครับแถมมีการ์ดจอแยก RTX 40 Series มาให้ด้วย RAM แบบ 24 GB และหน้าจอ OLED ก็สามารถเอาไปใช้ในเรื่องของ AI ได้เป็นอย่างดี ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ยังมีตัวโน้ตบุ๊กที่เป็น Core Ultra อีกหลากหลายราคา หลากหลายรุ่น หลากหลายสเปคที่น่าสนใจ เดี๋ยวผมจะ list เอาไว้ใต้ description ให้ดูเป็นตัวอย่างก็แล้วกัน แต่ทั้งนี้ครับ อยากจะให้เพื่อนๆ ได้ไปลองสัมผัสความเจ๋งของเจ้า AI กันดูก่อน ตอนนี้เดินไปได้เลยนะครับ ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศไทย ไปจิ้มจิ้มโน้ตบุ๊กที่เป็น Core Ultra ลองใช้ง่ายๆเลย Copilot ดูกันก่อน ให้เขาร่างเมลหรือสอบถามอะไรเข้าไปก็ได้ เป็นได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ ลองของดูนะว่าของจริงหรือเปล่า ลองดูครับ แล้วคุณจะประทับใจแน่นอนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณ Intel ที่เอื้อเฟื้อตัว VivoBook Pro มาให้ได้ลองกันด้วยนะครับ บอกเลยว่า Core Ultra และ AI ในปี 2024 เจ๋งจริง ๆ ครับ ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ